สวัสดีครับโปรแกรมกรอไมล์รถมอเตอร์ไซค์รถยนต์ได้หมดเลยครับ ก็คือมีสคงสคริปต์ให้เรียบร้อยใช้งานง่ายครับ อันนี้จะไปเร็วๆนะครับ เดี๋ยวไม่ทัน เดี๋ยวมันจะคลิปมันจะเกินครับอ่าโอเค อันนี้ผมใส่ชิปไปแล้วนะครับ ของ เอ็ม เอ็กซ์ อ่าก็มาหา เอ็ม เอ็กซ์ ให้เจอนี่ครับมีทุกรุ่นครับ นี่ครับกด เอ็ม เอ็กซ์ นี่ครับมีข้อมูลบอกด้วย อะไรคืออะไรมีข้อมูลบอกหมดเลยครับนี่ครับมีลูกศรชี้บอกอ่าเริ่มแรกเลยแล้วก็มาหาค่าเดิมก่อนแล้วกดเนี่ยครับ เนี่ยมันเนี่ยครับมันโหลดอยู่นะครับมันจะมันจะมีค่าเดิมขึ้นมาค่าในชิปอะครับ ขึ้นมา อ่าหมื่นสองครับ ถ้าเราต้องการแก้เราก็เปลี่ยนตรงนี้ครับ ง่ายๆเลย อ่าสมมติอ่าสองหมื่น พันหมื่นอ่าสองหมื่นนะครับอ่าเราก็กดเลย ปุ๊บเห็นไหมครับ ตรงนี้เปลี่ยนแล้วสีแดงเห็นไหมครับเปลี่ยนให้อัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องไปใส่ค่าเองครับ ง่ายๆอย่างนี้เลย อ่าเสร็จแล้วเราก็กดข้างบนนี่ครับ มันก็จะกลายเป็นค่าสองหมื่นข้างบน อ่าสองหมื่นเลยครับ